อันนี้ก็เป็นไผ่สานอัดขนาดสี่มิลนะเออไม่ใช่สามมิลครับขอโทษครับสามมิลนี่จะทำแบบลายเดียวนะจะเรียบทั้งสองด้านเลยครับนี่นะ อ่าจะเรียบทั้งสองด้านเลยเนี่ยครับผม อ่าครับผม มันจะมีแบบพี่ๆบางคนที่ว่าจะเอาไปใช้งานอย่างเงี้ยเนาะ อ่าเอาไปใช้งานเกี่ยวกับงานผนังงานฝ้างานเพดานทำประตูทำหน้าต่างอะไรก็ได้หมดละ งานไผ่สานอัดแผ่นเนี้ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการอ่าใช้ความคงทนเนาะ เราเวลาที่เขาตัดมามันก็จะไม่รุ่นไม่ไม่หลุดไม่ร่อนอย่างเงี้ยครับผม อ่าไผ่ตัวนี้ก็ทำจากไผ่ข้าวหลาม ไผ่เฮี้ยไผ่ป้องยาวไผ่บงอย่างเงี้ย เราก็มาทำสานแล้วก็ไปให้ชุมชนสานต่างๆชุมชนแต่ละที่เนาะ พี่ๆเขาก็สานสานเราสานแล้วก็เอามาจัดส่งให้เราเราก็มาอัดกาวเนาะ อัดกาวแล้วก็ทรีทเมนต์ต่างๆป้องกันมอดป้องกันอะไรเรียบร้อยหมดละ งานตัวนี้มันจะสวยงามหน่อยครับผมอยู่ที่พี่ๆเขาคนทำชอบเนาะเหมาะกับการทำบ้านไม้ไผ่อย่างเงี้ยทำทำบ้านไม้ไผ่ทำกระท่อมไม้ไผ่อย่างเงี้ยอยู่หลายๆอย่างพี่ๆเขาลองเอาไปใช้งานดูเนาะกับงานมามางานไม้ไผ่สานอัดแผ่นนี่นะ งานไผ่สานอัดแผ่นนี้ส่วนมากก็ให้ไอจะเอาไปใช้ในงาน งานพวกงานงานโครงสร้างเนี้ยงานตกแต่งเนี้ย ทำเป็นฉากกั้นห้องอะไรก็ได้ทำเป็นประตูหน้าต่างก็ได้หมดนะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะเอาไปจำหน่ายก็ได้นะก็รับเป็นรับตัวแทนอยู่อยู่หลายๆที่นะหลายจังหวัดแต่ว่าอันเนี้ย จะให้ทางเราจัดส่งให้ก็ได้เนาะจะฝากส่งส่งก็ได้จะมีรถขนส่งทั่วประเทศนะครับ แต่ว่าพี่เขาต้องซื้อทีละเยอะหน่อยเนาะทีละแผ่นสองแผ่นนี่เราไม่ได้จัดส่งนะในการจัดส่งของไม้ไผ่อัดนี้นะครับมี ไม้ไผ่อัดนี้อยู่ที่ประมาณสัก มีตั้งแต่ขนาดหนึ่งมิล หนึ่งมิล สามมิลสี่มิลหกมิลแปดมิลสิบมิล ที่อัดอยู่ทุกวันนี้นะครับความหนาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะที่พี่คนไหนเหมาะกับใช้งานว่าจะเอาไปใช้งานประมาณไหนอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยความหนาให้มันเหมาะสมกับชิ้นงานของพี่ๆคนไหนแต่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้งานกับภาพงานงานของงานแต่ละชิ้นงานนะครับผมกับงานไผ่สานอัดแผ่นนี่นะอ่าคนไหนที่ว่าอยากจะเอาเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้เราก็ยินดีเนาะก็มีราคาจะส่งให้อย่างเงี้ยนะ บางคนที่ว่าจะเอาไป อ่าเอาไป ทำบ้านทำอาคารทำอะไรก็ได้หมดนะครับเนี่ย อ่า เนี่ยครับผมอันนี้ก็เป็นไผ่สานอัดอันนี้ขนาดสามมิลทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับผม มันจะเรียบทั้งสองด้านเนาะ อ่า อ่าครับผม กับไผ่สานอัดแผ่นที่ที่คนไหนที่ว่าอยากจะเอา เอาไปใช้งานเนาะยังไงก็ติดต่อมาได้เบอร์ผมก็เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปดครับผม อันนี้เป็นตั้งนี้เป็นขนาดสี่มิลทั้งหมดเลยนะครับผม กับไผ่สานอัดแผ่นนะครับยังไงก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวติดตามผมในช่องทางต่างๆในใน Facebook ก็เช่นช่องทางในของเพจทำไม้ไผ่ครบวงจร หรือว่าช่องทางที่ว่า ทาง YouTube ก็ชื่อจิระเดชใจกานั่นแหละครับลองเข้าไปดูหลายๆที่ครับหรือว่าไม่เข้าใจยังไงก็ลองติดต่อสอบถามได้นะครับผมกับไผ่สานอัดแผ่นครับ